มาดูบ้านเราวันนี้อย่างที่เรียนไปแล้วว่าวันนี้จะขออนุญาตนะครับ
อืม
นำเสนอเรื่องราว อนาคตประเทศไทยแต่ย้อนมองในมุมคิดของนักวิเคราะห์นักวิชาการ มองตั้งแต่ปรากฏการณ์ฮ่องกง มาถึงธรรมศาสตร์ และก็มองไปปีหน้า ว่าประเทศไทยนี่กำลังเผชิญหน้ากับอะไรนะครับ
อืม
เอ่อเผชิญหน้ากับอะไร เมื่อกี้ลืมอ่านไปแต่ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมลองไปอ่านเติมเรื่องมาเลเซียนิดหนึ่งกับดรนิว ทิศทางไทยลงไปแล้วนะ
ค่ะ
โครงสร้างอำนาจของมาเลเซียนะพระราชาธิบดี นะท่านมีอำนาจโดยประเพณี นิยมโดยรัฐธรรมนูญ เป็นราชอาณาจักรของมาเลเซียเนี่ยนะมันมีความมันเป็นโครงสร้างที่น่าศึกษาถึงแม้จะอยู่ใกล้บ้านเรานะครับ
ค่ะ
นี่ผมกลับไปกลับมาเอามาที่ดรสุวินัยภารณวลัย
ค่ะ
ประธาน ด้านวิชาการของทิศทางไทยนี่แหละครับ
ค่ะแล้วก็ยังเป็นอดีตนะคะประจาอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยก็ได้มีการโพสต์
ใช่
Facebook กันนะคะ วันนี้เลยนะคะเรื่องเกี่ยวกับหายนะของการคบเด็กสร้างบ้านกับนักการเมืองในระบบธนาธิปไตยนะคะที่เป็นตาอยู่ตัวจริง
ธนาธิปไตย Money Politics นะครับนี่
อืม ก็บอกที่เป็นตาอยู่ตัวจริง
อันนี้แหละครับ ที่เป็นตาอยู่ตาอยู่ตัวจริงนะ
อืม
ดูซิว่าหน้าตาตาอยู่เป็นอย่างไรแต่เราย้อนไปตอนต้นก่อนคุณปุณา
ค่ะก็ ดรสุวินัยนะคะบอกว่าการปฏิวัติ การปฏิวัติร่มที่เปลี่ยนเส้นทางประวัติศาสตร์ของฮ่องกงไปตลอดกาลบทเรียนจากวิกฤตฮ่องกงถ้ามองจากมุมมองของบทบาทของปัจเจกกับการเปลี่ยนแปลงเส้นทางประวัติศาสตร์ผมเห็นว่าเราต้องมองไปที่การเกิดการปฏิวัติร่มเมื่อ เก้า ปีก่อนซึ่งตอนนั้นโจโชวองซึ่งเป็นผู้นำการปฏิวัติร่มที่โดดเด่นที่สุดเพิ่งมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองถ้ามองย้อนกลับไปจากปัจจุบันเราจะได้เห็นว่าอนาคตของฮ่องกงและเส้นทางประวัติศาสตร์ของฮ่องกงได้ตกอยู่ในกำมือของเด็กวัยรุ่นอายุแค่ สิบเจ็ด ปีคนหนึ่งอย่างโชวองโจโชวองตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ครับ
แผ่นดินฮ่องกงที่เคยรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจมาโดยตลอดในช่วง ร้อยกว่าปีที่ผ่านมาพลันตกอยู่ในชะตาพลิกผันอย่างเหลือเชื่อเมื่อคนฮ่องกงส่วนใหญ่ดันตัดสินใจคบเด็กสร้างบ้านอืมคือมีการเอาด้วยกับขบวนการปฏิวัติร่มของพวกโจโชวองที่ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวเพื่อแยกดินแดนฮ่องกงให้เป็นอิสระจากจีนอย่างถาวรนี่คือความน่ากลัวของการปลูกฝังความคิดแบบรวมหมู่ที่จะนำไปสู่การกระทำและการแสดงออกบนท้องถนนอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วแน่นอนว่าความไม่พอใจต่อสภาพความเป็นอยู่ทางเศรษฐกิจของพวกเยาวชนในฮ่องกงก็มีส่วนบ่มเพาะความคิดต้องการเป็นอิสระจากจีนของพวกเขาด้วยเช่นกันฮ่องกงใช้เวลา รวม เจ็ด ปีเต็มกว่าที่จะแตกหักทางความคิดจนนำไปสู่การก่อกบฏลุกฮือของพวกเยาวชนฮ่องกงจะได้ข้อยุติรู้ผลแพ้ชนะอย่างถาวรในปัจจุบัน เยาวชนของเขาบอกว่าชีวิตของเยาวชนฮ่องกงจำนวนมากโดยเฉพาะพวกแกนนำอย่างโจชัวหว่องได้เปลี่ยนไปอย่างถาวร
ครับ
รวมทั้งเส้นทางทางประวัติศาสตร์ของฮ่องกงหลังจากนี้ด้วย ที่น่าจะแย่ลงไปอีกนับอีกเขาบอกว่าน่าจะแย่ลงไปอีกนานนับสิบปีต่อจากนี้ค่ะ สามารถย้อนเวลาเขา
ถ้าสามารถ
อ่าเขาบอกถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เนี่ยสามารถย้อนเวลากลับไปได้แกนนำบางคนได้เปิดปากยอมรับแล้วว่าเขาจะไม่ทำผิดพลาดแบบที่ผ่านมาอีกแล้ว เพราะก่อนที่จะลุกฮือปฏิวัติร่ม พวกเขายังอยู่ฮ่องกงแบบมีอิสระแล้วก็มีเสรีภาพมากกว่าตอนนี้มาก เพราะการกระทำของพวกเขาเองต่างหากที่ดันไปปลุกยักษ์จีนให้กลายเป็น deep state deep state นะคะยิ่งกว่าเดิมมากในการปกครองดูแลเกาะฮ่องกงค่ะ
ก่อนเนี่ย
จากฮ่องอ่าแล้วบอกว่าจากฮ่องกงนะคะ
ก็เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวจะอ่านให้ในตอนต่อไปนะคือจะเป็นสาม
ค่ะ
part นะนะ
ใช่
เมื่อกี้ฮ่องกงแล้วนะครับฮ่องกงเนี่ยก็จะ keyword จะอยู่ตรงที่ว่าเนี่ยคุณไทย ดูในกราฟิกนิดนี่ผมว่านะ
อืม
คือดร.สุวินัยก็พยายามขีดเส้นใต้บอกว่าถ้าสามารถ ย้อนเวลากลับไปได้ แกนนำบางคนได้เปิดปากยอมรับแล้ว
อืม
ว่าเขาจะไม่ทำผิดพลาดแบบที่ผ่านมาอีก
อืม
เพราะก่อนที่จะลุกฮือปฏิวัติร่มพวกเขายังอยู่ฮ่องกงแบบมีอิสระและมีเสรีภาพมากกว่าตอนนี้มาก
อืมนั่นแหละ
อันนี้เป็นชีวิตเป็นความจริงนะ
ค่ะ
เหมือนเราสมัยหนึ่งบางครั้งก็เราคิดว่าเราทำถูก ที่สุดแล้วดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
นะแต่ว่าถ้าย้อนเวลาได้เรา บางสิ่งบางอย่างเราคิดว่า ไม่อยากจะถ้าไม่ทำจะดีกว่า
อืม แต่เราก็ไม่รู้ว่าเหล่าบรรดาแกนนำในประเทศไทยจะคิดแบบนี้ไหม
นะ แต่ว่าไม่ อ่านั่นสิแต่ว่านั่นแหละครับอันนี้ไม่ใช่ว่าเราจะไปห้ามความคิดนะอย่างผมเนี่ยบางเรื่องที่ผมทำไปแล้วก็ถือว่าผมถูกต้องนะ
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่า นะบางครั้งนี่ เราเรายังอยู่ในกรอบของความสันติ นะไม่ใช้ความรุนแรง
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้รับแผนใครมาเราคิดเองอะไรประมาณนี้นะแต่ฮ่องกงมัน
ใช่ค่ะ
ซี ไอ เอ อเมริกาแง่แก่ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
อ้าวทีนี้
อเมริกาฮ่องกงจบไปแล้วนะคะ
จากฮ่องกงย้อนกลับมาดูเมืองไทยในปัจจุบันดร.สุวินัยว่านะ
ค่ะ
ในกรณีของเมืองไทยอนาคตของประเทศไทยและเส้นทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทยก็เกือบตกอยู่ในกำมือของพวกแกนนำเยาวชนปลดแอกวงเล็บสามนิ้วเหมือนกัน
อืม
จุดเปลี่ยนคือวันที่สิบสิงหาคมสองห้าหกสาม ที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตที่ม็อบดันชูเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สิบข้อขึ้นมาปราศจากบริบทใดๆทั้งสิ้น นะ จุดเริ่มต้นทั้งหมดคงต้องย้อนไปที่หลังการรัฐประหารของคสช.ในปีสองห้าห้าเจ็ดวงเล็บซึ่งเกิดขึ้นหลังการปฏิวัติร่วมที่ฮ่องกงเพียงหนึ่งปี วงเล็บปิดและการตัดสินใจสร้างอนาสร้างพรรคอนาคตใหม่ของธนาธรและปิยบุตรหลังจากนั้น อนาคตของประเทศไทยและเส้นทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทยก็เกือบตกอยู่ในกำมือของธนาธรและปิยบุตรไปแล้วตั้งแต่สี่ปีก่อน จริงๆนะ
อืม ค่ะ
ถ้าพรรคอนาคตใหม่ไม่ถูกยุบพรรควงเล็บเพราะพลาดเองในเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องเงินกู้ใช่ไหมคุณปูนา
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เพิ่งได้รับชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งล่าสุดเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเอง
อืม
พวกแกนนำเยาวชนปลดแอกวงเล็บสามนิ้วอยู่ในกำมือทางความคิดของธนาธรและปิยบุตรตั้งแต่ แรกอยู่แล้ว ดร.สุวินัยบอกว่าการลุกฮือของกระบวนการม็อบเยาวชนปลดแอกตั้งแต่เดือนสิงหาสองห้าหกสามที่ชูการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์จะว่าไปแล้วก็น่าจะอยู่ในแผนการของธนาธรตั้งแต่แรกเช่นกันคือแผนการลงไปสู่บนท้องถนนเพราะธนาธรเป็นคนหลุดคำพูดนี้ออกมาเองในช่วงต้นปีสองห้าหกสาม
อืม
ผ่านไปแค่ปีเศษศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเมื่อวันที่สิบ พฤศจิกายนสองห้าหกสี่ว่า ข้อเสนอปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สิบข้อของแกนนำเยาวชนปลดแอกวงเล็บสามนิ้วที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในวันที่สิบ สิงหาสองห้าหกสามนั้นเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง คำวินิจฉัยของสำนวนในวันที่สิบดังกล่าวต้องถือว่าเป็นจุดจบอย่างเป็นทางการของขบวนการสามนิ้ว วงเล็บขบวนการล้มล้างสถาบันในประเทศไทย
อืม
แต่ปัจจัยที่ชี้ขาดจริงๆคือความจริงที่ว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ไม่เอาด้วยกับพวกสามนิ้วที่ชูเรื่องการล้มล้างสถาบันกษัตริย์นั่นเอง ตรงนี้ต้องถือว่าคนไทยตัดสินใจถูกต้องกว่าคนฮ่องกงนี่
อืม
ที่คิดผิดและตัดสินใจพลาดไปแล้ว ที่ดันไปสนับสนุนการปฏิวัติร่มเมื่อเก้าปีก่อน
อืม
ตอนนี้ก็มี keyword แทบทุกวรรคเลยนะ
ใช่ค่ะคุณไทย
แต่วรรคหนึ่งเนี่ยคุณท้ายมันมีอยู่ตอนหนึ่งนะที่น้องก็ทำกราฟิก
อืม
ไอ้จุดเปลี่ยนนี้แหละคุณปูนานะ
ค่ะ
เอาละ จริงๆเงื่อนไขก็ไม่ได้สุกงอมอะไรหรอกถ้าเป็นนักเคลื่อนไหวนักปฏิวัติจริงนะ
ค่ะ
จะปฏิวัติเงื่อนไขมันต้องสุกงอมอันนี้สุกงอมกันอยู่แค่สามร้อยคนนะนะก็ชูเรื่องปฏิรูปสถาบันคนอ่านก็ปากกล้าขาสั่นนะ
อืม ก็อ่านไปทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้เข้าใจ
อ่านไปก็ ลังเลไป
อืม
แล้วก็ไม่รู้เข้าใจอะไรแค่ไหน
ใช่ เพราะว่ามีคนยื่นโพยมาให้ อันนี้เรื่องนี้ก็เคยนำเสนอย้ำไปหลายครั้ง
อันนี้แหละครับแต่ว่าตอนท้ายที่ดร.สุวินัยบอกว่า ตรงนี้ต้องถือว่าคนไทยตัดสินใจถูกต้องกว่าคนฮ่องกงที่คิดผิด และตัดสินใจพลาดไปแล้ว นะอันนี้ก็เป็นข้อคิดนะครับ
ค่ะ
แล้วต่อไปเราจะต้องไม่พลาดนะครับ
อืม
เราจะต้องไม่พลาดในการเลือกตั้งครั้งหน้าครั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมพูดเองดร.ไม่พูดนะ
อืม ค่ะ
แต่ดร.จะพูดว่าตอนสุดท้ายว่าไง
ค่ะ ก็บอกว่าแต่อนิจจาอนาคตประเทศไทยและเส้นทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทยต่อจากนี้ไป กลับตกอยู่ในมือของพวกตาอยู่ตัวจริง
ตาอยู่อืม
หรือว่าพวกนักการเมืองในระบบธนาธิปไตยอย่างค่อนข้างแน่นอนแล้วค่ะ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องวิธีการเลือกตั้งที่เปลี่ยนจากบัตรใบเดียวกลับไปสู่บัตรสองใบ คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีพระราชกฤษฎีกาประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขนั่นคือการเลือกตั้งจากบัตรหนึ่งใบไปเป็นบัตรสองใบตามมาด้วยการลดจำนวนคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์จากห้าร้อยเหลือหนึ่งร้อยสิ่งที่จะเกิดตามมาในการเลือกตั้งครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนกลางปีหน้าคือ หนึ่ง ต่อไปจะเหลือพรรคการเมืองใหญ่แค่ไม่กี่พรรค
อืม
การใช้เงินซื้อเสียงจะหนักมากการเป็นสสจะมีค่าตัวสูงและจะมีการทุ่มใช้เงินจำนวนมากล่อใจสสให้มาอยู่ด้วย แล้วก็วงเล็บนะคะล่าสุดค่ะได้ยินมาว่าค่าตัวสูงถึงรายละแปดสิบล้านบาทแล้ว
อืม
นี่คือต้นแบบของการเมืองแบบธนาธิปไตยที่เงินเป็นใหญ่สุดในการเข้าสู่อำนาจรัฐ สอง ค่ะโอกาสสูงมากที่สสหน้าเก่าที่มาจากระบบสืบทอดตามวงตระกูลโดยที่พวกสสหน้าเก่าประจำจังหวัดเนี่ยจะกลับมาในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้าสสหน้าเก่าพวกนี้จะเข้ามาไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะโครงข่ายหัวคะแนนที่เลือกตัวสสจะทำงานได้ผลและก็เป็นปัจจัยชี้ขาดในการชนะการเลือกตั้งสสเขตค่ะ สาม ระบบมุ้งการเมือง ที่แต่ละมุ้งจะดูแลสสในสังกัดเนี่ยจะกลับมามีอำนาจต่อรองสูงสามารถต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีได้หลังจากที่มีการห่างแล้วก็ซาไปนานจะได้เห็นปรากฏเป็นปรากฏการณ์มุ้งต่างๆย้ายพรรคได้ถ้าไม่พอใจเรื่องตำแหน่ง สี่ ค่ะระบบการทุจริตจะหนักขึ้นเพราะต้องให้รัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้ามุ้งหาเงินเพื่อไปดูแลสสในสังกัดชนิดแบ่งกันกินแบ่งกันโกงอำนาจต่อรองของนายกรัฐมนตรีจะลดลงมากแต่ถ้านายกรัฐมนตรียอมให้แบ่งกันโกงได้นายกรัฐมนตรีก็จะมีอำนาจมากขึ้น
อืม
ห้า ค่ะเมื่อการเมืองแบบธนาธิปไตยกลับมาใหญ่อีกครั้งอำนาจต่อรองของประชาชนจะลดลงไปมากเพราะว่าระบบการลงคะแนนได้เปลี่ยนจากทุกคะแนนเสียงมีความหมายเปลี่ยนมาสู่คะแนนของผู้ชนะเท่านั้นโดยที่คะแนนผู้แพ้ถูกตีตกทิ้งน้ำ หกค่ะภายใต้การเมืองแบบธนาธิปไตยเช่นนี้นายทุนสามานนายทุนผูกขาดและนายทุนสัมปทานย่อมพร้อมที่จะลงทุนทางการเมืองอย่างเต็มที่เพราะได้เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์แน่นอนการทุจริตเชิงนโยบายจะเบ่งบานขึ้น เจ็ด สุดท้ายการเมืองไทยจะเวียนวนกลับไปสู่อดีตแบบวงจรอุบาทแล้วก็ทิ้งท้ายว่าอันที่จริงระบบบัตรเลือกตั้งใบเดียวเนี่ยเหมาะกับสภาพแวดล้อมการเมืองไทยมากกว่าเพราะอย่างน้อยสามารถที่จะปราบโกงได้แต่บัตรเลือกตั้งสองใบต้องพึ่งเงินทุนแล้วก็ต้องมีการง้องอนพวกสสหนักมาก
ครับ ต้องหงอต้องหงอด้วยนะฮะดรสุวินัยบอกบอกทิ้งท้ายอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ
อืม
บอกว่าสุดท้ายแล้วกลุ่มสามปอ นะสามปอปอป๊อกเออปอป้อม ปอป๊อก
อืม
แล้วก็ปอประยุทธ์
ค่ะ
นะ กลุ่มสามปอที่เคยฉวยโอกาสทำการประหารเมื่อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะ ขึ้นมาเป็นใหญ่ปกครองประเทศไทยยาวนานถึงแปดปีก็ต้องยอมสยบให้พวกนักการเมืองในระบอบธนาธิปไตย มันนี่ politics อยู่ดี ถึงแม้ลุงตู่จะได้กลับมาเป็นนายกอีกสองปีในการเลือกตั้งข้างหน้าแต่ตาอยู่ตัวจริงคือพวกนักการเมืองในระบบธนาธิปไตยต่างหาก ดังนั้นพรรคการเมืองไหนและผู้นำคนไหนที่ชูนโยบาย ปฏิรูปตำรวจ เป็น political will หรือเจตจำนงมุ่งมั่นทางการเมืองของพรรคและของผู้นำ คนนั้น พรรคนั้นและผู้นำคนนั้นแหละคือความจริงที่แท้จริงของประเทศนี้ มีแต่รัฐบุรุษเท่านั้นที่จะสามารถปฏิรูปตำรวจไทยได้ ขอให้ลุงตู่จงเลือกเดินเส้นทางรัฐบุรุษให้สุดทางเถิด
อืม
และขอให้พรรครวมไทยสร้างชาติจงเป็นพรรคของเหล่ารัฐบุรุษมาชุมนุมด้วยกันเถิด
อืม นะ
สุดท้ายดอกเตอร์สุวินัยท่านก็ไม่กักนะ
ค่ะ
ท่านก็อยากให้พรรครวมไทยสร้างชาติจงเป็นพรรคของเหล่ารัฐบุรุษมาชุมนุมด้วยกันเถิด
ก็เท่ากับว่าอยากให้บิ๊กตู่เนี่ยไปเถอะรวมไทยสร้างชาติ
คือแต่ว่านี่แหละครับดอกเตอร์สุวินัยก็มานั่นเลยนะมา มาขอเลยนะครับ
ค่ะ
ให้ชูเรื่องการปฏิรูปตำรวจหน่อยสงสัยกำลังเห็นว่าลุงตู่ตอนนี้นี่
อืม
โอ้โหการที่ให้ บิ๊กชูบิ๊กโจ๊กไงคุณปูนา
<laughs> บิ๊กชูเลยนะคะ
บิ๊กชูต้องยกให้เป็นตำรวจหน่อยนะบิ๊ก
ค่ะ
บิ๊กชูนี่ คุณเปลวสีเงินเขียนวันก่อนหรือวันนี้นะบอกว่านี่แหละชูวิทย์เนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าเขากล้าสู้อย่างนี้นะ เป็นผบตรได้นะ คือผบตรไม่จำเป็นต้องเป็นพลตำรวจเอกหรอก
อืม
อันนี้จริงๆนะ คุณปูนาลองดูนะทั้งสภาห้าร้อยคนเนี่ยกล้าไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ที่จะลากไส้ ทุนจีนสีเทามาเนี่ยนะ
อืม
กล้าไหม มีสักคนไหมกรรมาธิการตำรวจ ของสภากรรมาธิการ ตำรวจของวุฒิสภาแล้วก็อีกยี่สิบสามสิบกรรมาธิการทั้งสามัญไม่สามัญเนี่ยนะ กล้าทำอย่างที่ชูวิทย์ทำไหม และถ้าตำรวจทุกคนทำอย่างบิ๊กโจ๊กกำลังทำนะครับ ทำเพราะอะไรครับท่านผู้ชมเพราะว่าดอกเตอร์สุวินัยคงมองเห็นแล้วแหละ ว่าปฏิบัติการของบิ๊กโจ๊กหรือแม้กระทั่งบิ๊กต่อต่อศักดิ์สุขวิมลนะนะ รองผบตรคู่หูดูโอเนี่ยนะ
อืม
ถ้าไม่มีไฟเขียวจากนายกไม่กล้าทำนะครับ
ค่ะ
เพราะทำแล้วมันเกิดแรงเสียดสีมากมายใช่ไหม
ใช
แค่ชูวิทย์แฉเรื่องเครื่องบินของตู้ห่าว
่ อืม
ชูวิทย์แฉเรื่อง มีคน เอานาฬิกาปาเต้สิบล้านไปให้กับผู้มีบารมีนี่
อืม
สสคนไหนกล้าพูด นะ แล้วคนไหนกล้าทำอ่ะบิ๊กโจ๊กเนี่ยพูดเรื่องนี้เนี่ยระมัดระวังนะเพราะเป็นตำรวจ
ค่ะ
นะแล้วก็บิ๊กโจ๊กก็อย่างที่รู้ๆกันว่าคือท่านก็ใกล้ชิดทั้งบิ๊กป้อมทั้งบิ๊กตู่ บิ๊กโน่นบิ๊กนี่
ค่ะ
และเป็นข้าราชการตัวน้อยนะถึงแม้จะเป็นตัวเก่งผบตรในปีหน้าโน้นก็เถอะ
อืม
เอาเป็นว่านี่แหละครับดร.สุวินัยก็ฝากไว้ตอนท้ายนะครับแต่ตาอยู่ปีหน้าก็คือ
ค่ะ
ไอ้ money politics นี่แหละครับ หนักข้อจริงๆนะครับ
อืมโหแล้วก็ประมาณการค่าตัว แปดสิบ ล้าน
แปดสิบล้านบางคนเนี่ยมากกว่านี้อีกนะแปดสิบล้านตัวเลขนี้มาจากโทนี่วูดซัมพูดเมื่อวันก่อน ไปกล่าวหาชาวบ้านว่าตอนนี้สูงถึงแปดสิบล้านบาท
อืม
แต่ว่าในสนามเลือกตั้งจริงๆอะนะท่านผู้ชมนะ รู้กันอยู่ใครที่มีญาติเป็นนักการเมืองรู้ ขี้หมาเนี่ยต่ำๆเลยนะคนที่ไม่มีคะแนนเสียงอะไรมากมายนะ ถ้ามีเงินไม่ถึงสิบล้านเนี่ยคุณปูนา
อืม
จบ ยกเว้นคนที่มีต้นทุนสูงจริงๆซึ่งมีอยู่ไม่ถึงยี่สิบคนไหมประเทศไทยนี่ ต้องใช้เงินกันสามสิบล้านห้าสิบล้าน นะฮะ แล้ว ให้ตังกกตกำหนดว่าล้านห้านะฮะห้ามใช้จ่ายเกินล้านห้าเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องขี้หกทั้งเพตอแหลทั้งเพ
ใช้คำนี้เลยค่ะ
นะฮะ อันนี้เราใช้คำนี้เลยครับไม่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 กลัวถูกฟ้องเป็นเรื่องจริง
ค่ะ อืม